อ่ะ คราวนี้เป็นเรื่องของ ลูกคนเล็กซึ่งไปอยู่ประถมแล้วกันเพิ่งขึ้นป .5 อันนี้จะไม่ใช่โรงเรียนในมหาลัยแห่งหนึ่งนะอันนี้เป็นโรงเรียนแถวบ้าน
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแถวบ้าน
<laughs> โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแถวบ้าน ลูกจะชอบมีคำถามแบบที่ผู้ใหญ่ก็ตอบไม่ได้อะมาถามที่บ้านบ่อย
ก็คือถ้าใครดูฮอร์โมนอาจจะแก่หน่อย <laughs> ก็คือเบอร์นั้น
ๆเออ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  ที่เมื่อก่อนแบบตั้งคำถามเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับระบบการศึกษาอะไรเงี้ยคราวนี้มีมาอีกแล้วแต่ว่าเป็นธีมการเมือง <coughs> ก็คือในโรงเรียนอ่ะมันก็จะมี นึกภาพว่ามันก็เป็นระบบการปกครองแบบครูกับเด็กประถมนั่นแหละโรงเรียนนี้มันจะจบแค่ป.6 ใช่ป่ะแล้วโรงเรียนนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครูก็จะเป็นครูที่ไม่ได้แก่มากไม่ได้เก่ามากแล้วกัน เรื่องไงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างยกเคสมา
อ๋อก็เมื่อวานมีประเด็นเรื่องเลือกหัวหน้าห้อง
อืม
เออเลือกเรื่องเออปห้าเลือกหัวหน้าห้องใช่ทีนี้ก็คือเหมือนกับแบบจริงๆมันมีคนที่ครูล็อกมง
ที่ป .5 นะป .5 ก็เพิ่งเปิดเทอมก็เรียกหัวหน้าห้องกัน
ไว้แล้วว่าก็ตามระเบียบเด็กดีอ่ะก็คือช่วยงานครูพูดจาไพเราะเข้ากับเพื่อนได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยล็อกไว้แล้วซึ่งคือเคยเป็นหัวหน้าห้องมาปสี่ก็เคยเป็นแล้วอะไรประมาณนั้นแล้วก็คือเหมือนกับแบบ
อ่า
เด็กอ่ะก็โหวตกันว่าอยากให้มันเป็นการเวียนหัวหน้าห้องแบ่งกันเป็น
อ๋ออันนี้ คือเด็กออกความเห็นกันเงี้ยเหรอ
ใช่เด็กออกความคิดเห็นแต่ถ้าฟัง
ประชาธิปประชาธิประชาพิจารณ์
ประชาธิปไตย เออ
ประชาพิจารณ์เด็ก
เออซึ่งคือตามจากปากคำของลูกกับเพื่อนลูกอ่ะบอกว่าคนที่ออกความคิดเห็นแบบนี้เยอะมากในห้องเรื่องการให้เวียนเวียนเวียนคนที่อยากเป็นอ่ะให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเสนอไปอ่ะถึงแม้จะดูเป็นเสียงข้างมากอ่ะแต่ก็ไม่ผ่าน
อืม อืม
ไม่ผ่านครู
อืม
ครูก็ให้แบบให้เลือกกันเหมือนเดิมให้เลือกเลือกเหมือนเดิมแล้วทีนี้คนที่จะแบบ ก็คนที่คนเดิมที่ได้เป็นอ่ะเพราะว่าก็เป็น popular ก็เลยได้อีก
อืม
เออจากการโหวตของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่ลูกเราก็เป็นฝ่ายไม่โหวตใครเลย
อ๋อไม่ออกเสียง
ไม่ออกสิไม่เพราะว่าก็คนที่เสนอมาหนูไม่ได้อยากให้เป็น
<laughs> อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยหนูเลือก
อ่า
choice นั้นไปแล้วในเมื่อหนูอุตส่าห์เลือก choice นั้นแล้วก็ทำไมไม่เอาแล้วพอเขาไม่เอา choice นั้นก็เลยไอ้นี่ ประมาณนั้นก็อันนี้ก็เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจที่แบบทำไมตกลงกันแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งที่เสียงข้างมากบอกให้เวียนก็ไม่ยอมเวียนแล้วก็จะเอาคนที่แบบล็อกมงอันนี้แบบจากปากคำลูก
อ๋อ อ่าอ่าซึ่งความจริงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะสมมติ
ก็ไม่รู้เอออันนี้จากปากคำลูกเรา
ว่า เราเชื่อลูกไว้ก่อน
อ่ะเราเชื่อลูกเพราะว่า concept เราเชื่อลูกแต่ว่าก็น่าจะมีมูลเพราะว่าเพื่อนลูกอีกคนก็บอกมาใกล้เคียงกันเหมือนกัน
<laughs> อ่า
เออทีนี้มันก็เลย
ไอ้ระบบเวียนหัวหน้านี่เป็นเรื่องปกติของเด็กประถมใช่ไหม
ไม่รู้แต่อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ เขายังไม่เคยทำ
อ๋อคือไอ้หัวหน้าห้องจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบ อาชีพอะไรที่มันดูภูมิฐานใหญ่โตใช่ไหมแต่ว่ามันคือมัน
แต่จริงๆก็เด็กก็ชอบแหละ
เออเออมันเหมือนรับภาระให้เป็นคนแบบ
เออเออเออ
บอกให้ทุกคนยืนตรงสวัสดีครูอะไรเงี้ย
อ่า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 แล้วทีนี้ก็เลยลามมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องประธานนักเรียนจริงๆเออจริงๆลูกเรามัน
อ่า โอ้อันนี้ใหญ่กว่า
character กล้าแสดงออกไอตัวเล็กเนี่ยมันเป็น character กล้าแสดงออก extrovert จัดๆชอบกิจกรรมเอออะไรเงี้ยจริงๆเมื่อปีที่แล้วลองหยอดไปว่าเอ๊ะจะอยากเป็นประธานนักเรียนไหมนะตอนอยู่ป
เอ็กซ์สุดขีด
.6 อะไรเงี้ยตอนนั้นน่ะไม่อยากเป็นแต่ทีเนี้ยเริ่มจะอยากเป็นแล้วก็เลยอยู่ๆก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดต่อจากแบบ หัวหน้าห้องก็บอกว่าแต่หนูไม่เข้าใจอย่างประธานนักเรียนอะ
อ่า
พี่ที่เพิ่งจบไปอะพี่ที่เพิ่งจบป .6 ไปอะ
อ่า
เขาอะหาเสียงไว้หนูอะมั่นใจ100%เลยว่าคนที่ได้อะได้ด้วยนโยบายนี้
อืมอืม
เออได้ด้วยนโยบายนี้แล้วลูกก็พูดเรื่องนโยบายของทีมเนี้ยที่ชนะการเลือกตั้งอะ
อ่า
มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจนเขาจบไปแล้ว นโยบายที่หาเสียงอะไม่เห็นทำได้เลย ซึ่งคือหนูคิดว่ามันไม่โอเคมันไม่โอเคเพราะว่าเราเลือกเขาเพราะนโยบายนี้โอ้
อ่า
แล้วก็เลยแบบโอ้เชี่ยก็แบบว่าเรื่องใหญ่แล้วทำไมมันก็จะมีคำถามว่าทำไมทำไมทำไมก็เลย
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ลึกๆก็แบบว่า
นโยบายประมาณไหนอะรู้ป่ะ
เชี่ย นโยบายประมาณว่าอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าแบบ มันก็จะเป็นแบบเด็กแหละแบบมาทันได้1,000คะแนนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
feel ว่าแบบว่าได้แต้มความดีเพิ่มขึ้นทั้งที่อันนี้มันควรทำได้เลยแต่ทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าแบบหมายถึงว่าแบบประมาณเนี้ย
อ่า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  เออว่ะพอนึกย้อนไป
เออ เออ
คือไม่ต้องประถมก็ได้สมัยเรามัธยมก็เป็นแบบเนี้ยหาเสียงไม่เหอะ
เออ ใช่แล้วก็พูดเรื่องประเด็นหาเสียงอีกแบบหลายอันอะ
<laughs> แล้วก็ทำอะไรไม่ได้
เออแล้วซึ่งคือแบบว่าทำไม เรื่องแค่นี้มันควรอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออันนี้คือ
ก็แบบสะอึกสะอึกเหมือนกัน
นี่คือเราไม่ได้คุยการเมืองกับลูกเลยนะ <laughs>
เออไม่ได้คุยการเมืองเออแต่มันจะแบบ
ไอตัวเล็กเนี่ย
เรียกร้องความไม่ยุติธรรมแบบนี้ออกมาแล้วมันก็จะมีประเด็นแบบเนี้ยเรื่องประธานนักเรียนหลายอันอะไรเงี้ยเออที่แบบว่า
เออ อ่าอ่าอ่า
ไม่แฟร์อะไรเงี้ย
อืม เราดึงลูกมาใส่ dark เลยก็ได้นะบอกว่าอ่ะ
ก็จริง
ก็นี่ไงก็เราก็หาเสียงมั่วซั่วไปเลย ทำไงก็ได้ให้มันดูน่าสนใจแล้วก็บอกว่าเป็นเทคนิคการหาเสียง
ๆ เออบอกว่าเออถ้าหนูอยากเป็นหนูก็ลองเรื่องนโยบายดีคิดว่ามีอะไรบ้างที่แบบคนเลือกแน่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วก็มันก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเลือกไปอ่ะก็คือหนูรู้ว่ามีอันนี้ที่เลือกแน่แต่ก็ทำไม่ได้อีก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันประมาณ feel นี้
เออ
เออนั่นแหละ ก็เลยเล่าเรื่องเหตุการณ์บ้านการเมืองไปเหมือนกันว่ามันก็มีนะพรรคที่
เออเออของจริงของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ก็มี
ของจริงอ่ะที่ของผู้ใหญ่อะที่เขาหาเสียงไว้แล้วทำไม่ได้อะไรเงี้ยแบบเอออะไรประมาณนั้น เนี่ยแหละ
แค่นี้
<laughs>